น้องเกรซปัจจุบันนี้ค่ะสำหรับอดีตนักแสดงเด็กมากความสามารถ ลูกสาวเสี่ยเจียง ผู้ก่อตั้งสหมงคลฟิล์ม เปิดตัวอย่างแบบว่าไม่ปิดบังเลยแหละค่ะว่าไม่ได้เป็นสาวจ๋านะ และเป็นกระแสจากการที่น้องเกรซออกมาเปิดใจเป็นนิสิตหญิงคนแรกที่สวมครุยผู้ชายรับปริญญา ในรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ หลายคนต้องรู้จักกันดีสำหรับสาวผมสั้นหน้าม้าจากภาพยนตร์ที่จิ้มลิ้มเรื่องเอ้อเหลอและข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะแต่น้องเกรซคนเดิมในวันนั้นเนี่ยได้หายไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเปิดใจเกี่ยวกับลุคใหม่ในรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ มีรับโฆษณาอยู่กับเพื่อนทำมา สองถึงสาม ปี ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ แล้วก็จะลองสมัครงานดูยังไม่อยากทำงานกับคุณพ่อ เพราะคุณพ่อเนี่ยอยากให้เราเดินด้วยตัวเอง เกรซเองบอกว่าก็เริ่มเล่นหนังตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบ เรื่องแรกก็คือ เออเหรอ ที่พี่พจน์อานนท์เห็นแวว เพราะว่าคาแรคเตอร์เนี่ยเป็นผู้หญิงห้าวๆ เกรซรู้ตัวว่าไม่ใช่สาวหวานตั้งแต่ตอนจำความได้เลยนะ ตอนนั้นเวลาไปออกพรมแดงต้องใส่กระโปรง คือมันรู้สึกขัดๆ ไม่ชอบทรมาน ขนาดไม่อยากไปแต่พูดไม่ได้ เพราะว่ายังเด็กไง แล้วก็เมื่อก่อนหลายคนสงสัยว่าเกรซไม่พูดคะ ค่ะ เรารู้สึกฝืนที่จะพูด กับล่าสุดนี้จะเป็นยังไง ลองมาติดตามชีวิตของเกรซไปพร้อมๆกันเลยค่ะ